สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่เป็น FC แฟนคลับของผมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ สมเด็จหลวงปู่นาควัดระฆัง 2485 กับ 2495 เปรียบเทียบกันว่า จะแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ 2485 สงครามอินโดจีนนะ เปรียบเทียบ เนื้อจะแตกต่างกันเยอะนะ อันนี้จะแก่งกว่านะครับเก่ากว่า ดูด้านหลัง นะครับ เก่ากว่า เก่ากว่านะ อันนี้เนื้อเป็นขุย ยังเป็นขุยอยู่ นะครับ เนื้อยังเป็นขุย นะครับ อันนี้ องค์นี้เซาะพิมพ์นะ เนื้อเหมือนบางขุนพรหมเลย อันนี้ยังเป็น องค์ต้องสงสัย ถือว่าเป็นองค์ต้องสงสัยนะ ไม่แน่อาจจะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมเซาะพิมพ์นะ ไม่แน่ใจนะครับ ลองส่องดูเนื้อดูว่า ยังไง เนื้อเก่าใช้ได้เลยนะ เป็นมวลสารผงเบลาน เก่าเต็มเลย ลองซูมเข้าไปอีก แก่งในเก่าใช้ได้เลยนะ ผมเล่นสมเด็จนี้ผมเล่นที่เนื้อนะ ไม่ได้เล่นที่แบบ พิมพ์ก็อาจจะดูบ้าง แต่อาจจะไม่ได้ทั้งหมดนะ อย่างเงี้ยเขาชอบพิมพ์มาเนี่ย เราดูที่เนื้อ ดูที่เนื้อหา เก่า เขาจะเก่งนะ ประมาณ247กว่านะนี่ ตรงนี้ นี่มีทองเห็นไหม ทอง247กว่า ดู2485ดูเนื้อ2485ยังน้ำมันยังไม่ตายเลย น้ำมันยังไม่ตาย น่าประมาณ248กว่า2489ถึง24990นี่ ประมาณนี้ เนื้อยังไม่หมดยางน้ำมัน 248 กว่า สูตรสมเด็จนะครับ ดู2495แตกต่างกัน มากอันนี้อาจจะลงชาตินะครับ ลงชาติ คาบชาติคาบรัก เก่า เนื้อยังเป็นขุย เนื้อยังเป็นขุยอยู่เลย ต้องกระเทาะ กระเทาะยังเป็นขุยอยู่ ตรงนี้เขาจะแบบถ้า2485ขึ้นไปเนี่ย เวลากระเทาะเขาจะไม่เป็นขุยแล้วนะ จะเป็นเนื้อเดียวแหละเป็นเนื้อเหมือนมุกเลยเหมือนเปลือกหอยอะ มวลสาร ถามว่า ปีไหนใช้แทนสมเด็จโตได้นะ ผมว่า2485ดีที่สุดนะ คือใช้แทน เขา เอาผงสมเด็จ โตผงสมเด็จ ผงของสมเด็จโตที่เสกไว้ที่ในศาลาในกุฏิ ออกมาทำในสงครามอินโดจีนนะ ความเก่า แล้วมาเปรียบเทียบตรงนี้ดู เนี่ยตรงนี้เขาบอกว่า ผมไปถามสอบถามพี่ๆที่เป็นเซียนอยู่ตาม ตลาดพระดูนะว่า ตรงนี้เป็น กุในบาทวัดอินนะ ดูดิ ดูเนื้อ อันนี้คือทันยุคนะ ทันยุคนะ อันนี้ผมห้อยประจำนะครับ2495 2485เป็นบันไดสู่การดูสมเด็จ เก่าได้นะ เก่าได้ นะครับ นี่ พิมพ์ชัด ดูด้านหลัง นี่เป็นเนื้อเป็นกระเบื้องเลย นี่มีมวลสาร นี่เม็ดแดงนะครับ มี ก้านธูปฝังอยู่ หรือเศษกรวดก็ไม่รู้นะ อันนี้องค์นี้ที่ผมแขวนอยู่ประจำนะห้อยติดคอประจำ นะครับ เขาบอกว่า สมเด็จ2495 2485เป็นบันได สู่ เราดูสู่การดูสมเด็จเป็นนะ สู่การเรียนรู้ศึกษาสมเด็จ นะ เห็นไหม เนื้อมันกันเดะเลย นะ อันนี้น้ำมันยังไม่ตายนะครับอันนี้น้ำมันตายแล้วจนแห้งติดกับเนื้อพระ อันนี้น้ำมันตายแล้วอันนี้ยังไม่ตายเลย นะครับ เปรียบเทียบกัน อันนี้ ใกล้เคียงนะ อันนี้เนื้อใกล้เคียงกับตรงนี้นะ กับโซนนี้85ป่ะ เนื้อมันบางขุนพรหมซ้อพิมพ์เลยคล้ายๆว่าเขาสึกพระสึกแล้วอ่ะ ซ้อพิมพ์จนบางเลย เนี่ยซ้อพิมพ์จนบางเลย เนี่ย ซ้อพิมพ์จนบางเลย เนื้อเก่านะเนี่ย อุ้ยไม่แตกง่ายนะเก่ง นี่ ขึ้นดีกว่า สอง เนี่ยเนื้อจะแก่งเหมือนมังคุดพรมเลย เปรียบเทียบกับคนไอ้ตัวนี้ องค์นี้จะเป็นมุกเลยนะเป็นเหมือนหินอ่อนเลย โอเคครับก็มีให้แบบ มาศึกษากันคร่าวๆนะ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC นะ นี่ไอ้นี่พระที่ผมห้อยประจำ นะไอ้นี่ก็ หลวงพ่อโสธรเนื้อเงินนะ ไอ้นี่ตะกรุดเงิน นี่ตะกรุดเงินหลวงปู่ภูวัดท่าล่อนะ ตะกรุดเงินหลวงปู่ภูวัดท่าล่อที่ผมห้อยประจำติดคอครับ มาให้ศึกษากันนะครับ โอเคครับ ก็มี มาให้ชม ไม่มีพระสมเด็จมาให้ชม ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ผมเพิ่งศึกษา อันนี้95นี่2485 2องค์ไอ้นี่น่าจะลึก24กว่า4 2485นะ น่าจะเป็น เนี่ย เนื้อแบบออกใสๆเป็นมุกเลย สอบพิมพ์ซะบางเลย โอเคก็มีอยู่เท่านี้นะครับ ผมมีสมเด็จแค่3องค์ไม่ศึกษากัน มาให้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ดูเนื้อสมเด็จ เพื่อเป็นบันได ที่เราจะเดินทางไปศึกษาสมเด็จจริงๆนะเนื้อสมเด็จจริงๆถ้ารู้2485 2495แล้ว การดูสมเด็จที่ถึงยุคก็ไม่ยากนะ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆน้องๆ FC ทุกๆท่านขอให้เฮงๆรวยๆ ขอให้คุณพระปกปักรักษาทุกๆท่านขอบคุณครับ